เมนูวันนี้ตำซั่วแซลมอน ยั่วๆ จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้องทุกคู่ทุกคนนะคะ ไม่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดน ป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้า ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า นี่ป้าเมย์จวนมากิ๋นอันนี้เลยจ้า ซุ่ม ตำซั่วแซลมอนจ้ะ ใส่ปลาร้าแซ่บๆ นัวๆ ผักกับผักแกล้มก็จะมีสะตอเจ้า สะตอแล้วก็จะมีนี่ค่ะ มะระเจ้า มะระก็จะมีนี่ค่ะ ไอ้ผักเบบี้คอสตี้ป้าเมย์ขาดบ่ได้เลยจ้า มาเลยจ้า มากิ๋นด้วยกั๋นแซ่บๆ นัวๆ จ้า ก่อนติดตามรับชมก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดติดตามหื้อป้าเมย์ตวยเน่อเจ้า ถูกใจ๋ก็กดแชร์นะคะ มาชิมเลยจ้ะ ลองใช้ช้อนก่อนเสิร์ฟๆ ป้าเมย์ เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อ ขูดมะละกอค่ะ ขูดมะละกอเส้นยาวๆ เหมือนขนมจีนเลย เหมาะ แซ่บสะใจมาก สะตอ แซลมอน ครับ ป้าเมย์ทำคลิปใหม่ก่อนกลับลำปางจ้ะ เพราะว่าป้าเมย์จะเดินทางวันที่ 1 ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าป้าเมย์จะได้ลงคลิปนี้เมื่อไหร่ ป้าเมย์น่าจะได้ลงคลิปในวันที่ 1 อะ แซ่บ ที่ทำคลิปไว้เพราะว่าไม่รู้ไปลำปางจะได้ทำคลิปหรือเปล่า ก็เลยทำเผื่อไว้ ป้าเมย์จะเดินทางวันที่ 1 จ้ะ ตอนเช้าขับรถเองค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่า เพราะต้องขับรถไกล เนี่ย เส้นมะละกอจ้ะ ป้าเมย์ซอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขูดแบบให้มันเป็นเส้นยาวๆ จะได้กินง่ายๆ แซ่บ จากโคราช จากนี่ถ้าป้าเมย์ขับรถนะเจ้า ไปลำปาง ป้าเมย์ออกนี่ประมาณ 6 โมงเจ๊า ถึงปู๊นประมาณ 6 โมงแลงเจ้า เบิดวัน ค่อยๆ ขับไป เมื่อยก็พัก ไปกับลูกสาวสองคน เสียงเพลงมาจากไหนบ้าง เผ็ดจ้ะ เริ่มเผ็ดละ เป๊ปซี่ช่วยเผ็ด ช่วยแก้เผ็ดได้ อวบๆ กับสงกรานต์ปีนี้กะ ไม่เจอพ่อแล้วจ้ะ พ่อไปแล้ว พ่อไปอยู่บนสวรรค์แล้ว เส้นมะละกอ ขูดแบบยาวๆ อ่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> คนเส้นยาวๆ จ้ะ ป้าเมย์ว่าจะลองนานแล้ว ไอ้ที่ว่าขูดเส้นมะละกอยาวๆ เนี่ย ว่าจะลองทำนานแล้ว อยากกิน นึกอยากกิน เหมาะ แซ่บ ที่บอกว่าถ้าไปลำปางบ่ฮู้ว่าจะได้แป๋งคลิปก่อ เพราะว่าช่วงนี้โรคมันระบาดจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะได้เข้าเมืองได้ก่อ เพราะว่าหมู่บ้านป้าเมย์น่ะ เป็นหมู่บ้านเดียว เป็นหมู่บ้านเดียวตี้อยู่ตรงนั้นเนาะ ถ้าจะเข้าเมืองก็ประมาณ 30 กว่าโลค่ะ เซาะวัตถุดิบยาก ห่างจากหมู่บ้านอื่นก็ 7 โล ระหว่างทางหมู่บ้านก็จะเป็นเขา เขาล้อม มีแต่ป่า เยอะมาก ขูดมะละกอใส่เยอะ แล้วก็ขูดเส้น แล้วก็ใส่ขนมเส้นตวยนะ อยาก <laughs> ตอนตำนะหิว แซ่บ เสียงแบบเนี้ยป้าเมย์ทำไม่ได้ กลัวสำลัก ทำบ่อยไม่ได้ เส้นมะละกอ มะเขือเทศใส่เยอะ ไม่ขมเลย อันเนี้ย มะระอะค่ะ ไม่ขมเลย ระวัง มะเขือเทศ เอามะเขือเทศออก เริ่มอิ่ม <laughs> เริ่มอิ่มก็เลยเริ่มเขี่ยจ้ะ นะ กินแซลมอนเสียดาย สะตอแพงแพง แพ็คละ 39 บาท อันนิดเดียว อิ่มแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์กะจะขอฝากแฟนเพจเฟซบุ๊กป้าเมย์กินแซ่บด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตั๋วลาก่อนเน้อเจ้า ขอบคุณค่ะตี้ผ่อกั๋นจ๋นจบคลิป ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีค่ะ